รูปหล่อหมอชีวกโกมารภัจจ์รุ่นแรก เนื้อสัตตโลหะ ขันน้ำมนต์หลวงปู่มั่นสร้างเพียงหกร้อยองค์ หลวงปู่ไม อินทสิริ วัดป่าหนองช้างคาว จังหวัดอุดรธานี ก้นอุดมวรสาร และเม็ดยาจินดามณีวัตถุมงคล ปู่ชีวกโกมารภัจจ์รุ่นนี้ พูดได้ว่า สวยที่สุดของประเทศไทย และมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากพระเครื่อง และพระบูชาเก่า และทองคำแท้มากมายหลายยุคมาผสมเป็นมวลสาร โดยมีหลวงปู่ไม อินทสิริ วัดป่าหนองช้างคาว จังหวัดอุดรธานี และเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นร่วมอธิษฐาน จิตปลุกเสกอย่างเข้มขลัง พ่อปู่หมอชีวกโกมารภัจจ์พระเถระครูบาอาจารย์ที่อธิษฐานจิต หนึ่ง หลวงปู่ไม อินทสิริเมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยวนานถึงสามชั่วโมง สอง หลวงพ่ออินทวาย สันตุสดโก วัดป่านาคำน้อย อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี สาม พระเทพมงคลนายก หลวงพ่อสิงห์อินทปัญโย วัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานี สี่ พระครูอุดมชัยคณารักษ์ หลวงปู่ศรี สิริตโรวัดป่าโนนทองงิน อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี ห้า พระครูโสพลสมณกิจ หลวงปู่บุญจันทร์ ดำ ศีลคุโนวัดป่ามณีศรีโคตมวงศ์ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี หก พระครูเมตตานิติคุณ หลวงตาสมหมาย อุดปินทุตอมโน วัดป่าสันติกาวาส อำเภอชัยวาน จังหวัดอุดรธานี เจ็ด พระครูสมาธิวิริยปัญญาภรณ์ หลวงปู่วิโรจน์ ชันทกโรวัดป่าภูวังงาม อำเภอชัยวาน จังหวัดอุดรธานี แปด พระครูสิทธิภากร หลวงพ่อ ดอนศาสตร์ทิโตภาโส วัดป่าดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เก้า หลวงพ่อจิตจำลองทนปาโลวัดป่าบ้านบ่อร้าง จังหวัดสกลนคร หลวงพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์ผู้เป็นหมอประจำพระองค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสำคัญ และการรักษาจิต ฝึกสมาธิ รวมทั้งใช้คาถาไปพร้อมๆกันการนั่งสมาธิ การฝึกวิปัสสนากรรมฐาน มีส่วนสำคัญยิ่ง ที่จะช่วยให้อาการเจ็บไข้ได้ป่วยให้ได้เร็วยิ่งขึ้น มีความเชื่อเรื่องการอธิษฐานจิต และมีลิลิตคาถา มีอยู่ว่า อาจพาถังทิพมตานังโอสถังวิยสัพพทาคาถาบทนี้ เป็นคาถาที่เขียนไว้ในตำรายา คาถาบูชาบรมครูแพทย์หมอชีวโกมารภัจจ์ตั้งนะโมสาม จบอมนะโมชีวโกศิรสา อหังการุณิโก สัพพสัตตานังโอสถะ ทิพมันตัง ปภาโสสุริโย จันทังโกมารภัจโจ ปกเสสิบัณฑิต โตสีเมทโสโรคยา สมนาโหมิ คำอธิษฐานก่อนกินยา จุดธูปเทียนแล้ว อธิษฐานว่า ขออัญเชิญเดชะบารมีพระมหา อิทธิฤทธิ์บรมครูแพทย์ชีวก โกมารภัจจ์จงมาประทานยาทิพย์และประสิทธิ์ประสาทให้โรคหายทันใจ สวาหะนะอหวโรคาพยาธิวินาศสันติ